สวัสดีค่ะ พี่น้องเอฟซีทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ซ้อเขียวก็จะพาพี่น้องไปพบปะกับตัวเลขแนวทางของหวยรัฐบาลไทยเลขสูตรสายลับนะคะ เลขสูตรสายลับมาแล้วค่ะพี่น้อง มาในตัวเลขแนวทางแบบไหนค่ะ งวดนี้รู้สึกว่าตัวเลขมันจะน้อยกว่าคู่เทื่ออีกนะคะพี่น้อง วันนี้วันที่ 1 กรกฎาคมนี้เราจะกินแบบกล้วยๆ เลยนะคะ เลขงวดนี้มาแท้แน่นอนค่ะ พี่น้องรับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะ ซ้อเขียวมั่นใจนะคะ มาแท้แน่นอนในเลขชุดสูตรสายลับนะคะ พี่น้อง เอา อันซ้อเขียวเว้าให้ฟังซื่อๆ ดอกว่าบ่เชื่อก็บ่เป็นหยังนะคะ พี่น้อง ใส่ดุลพินิจพิจารณาค่ะ พี่น้อง ความเชื่อนี่มัน ความเชื่อแต่ละบุคคลมันไม่เหมือนกันนะคะ พยายามพิจารณาเอา อย่าให้เพิ่นมาตั๋วมาต้มมาหลอกเฮาหลายเลขนะพี่น้อง ตามเซียนใดก็ตามเซียนนั่นก็จริงอยู่ แต่ว่าถ้ามันบ่แตกหลายเทื่ออะไรก็เซาตามซะสะตัวเนาะพี่น้อง ไปตามเซียนใหม่ๆ มั่งนะคะ พี่น้อง ส่วนมากกะอยากให้พี่น้องเฮาโชคดีมีชัยกันสู่คู่สู่คนอยู่ดอกเนาะ ค่ะ ไม่อยากให้ใครผิดหวังกับตัวเลขแนวทางนะคะ ผู้ใดเอามากก็หวังให้ถืกหวยรวยเบอร์กันค่ะพี่น้อง ไม่อยากให้เสียใจแล้วก็อย่างมงายจนเกินไปนะคะ พี่น้อง ทำการใดก็ให้สำเร็จค่ะพี่น้อง สู่คู่สู่คนหั่นละนะคะ ซ้อเขียวอยากให้พี่น้องมีความสุขแล้วก็โชคดีได้เงินได้ทองถืกเลขนำกัน มันก็มีรอยยิ้มแม่นบ่พี่น้อง ไม่มีใครอยากเสียใจ ไม่มีใครไม่อยากมีความสุขใช่ไหมคะ ซ้อเขียวปรับแสงใหม่พี่น้อง บางหันมันอันนี้โพดค่ะ บ่รู้ว่ามันเป็นอีหยังดอก อยู่ดีๆ มันก็เป็นเอาโลดนะคะ ค่ะ พี่น้อง นี่ก็หมากแข้งพี่น้อง ต้นใหญ่โพดท่วมหัวพุ้นน่ะ ต้นใหญ่โพดใหญ่เหลือจนท่วมหัวซ้อเขียว อดพอผู้น้อยนะ ซ้อเขียวก็ได้ สูง 150 หนึ่งก็ได้เนาะ ท่วมหัวซ้อเขียวอีหลีดิ <laughs> ค่ะ อ๋อ ทางใดเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วก็สู้ไปพี่น้อง ปากกัดตีนถีบเพื่อลูกเพื่อเต้า หมู่ไปกรุงเทพฯกรุงไทยก็สิส่งเงินมาให้ค่าปุ๋ยค่าหว่านค่ายาน้ำมูกน้ำมันอยู่ละติเนาะพี่น้อง สู้ไปทนไปพี่น้อง ยามเก็บเกี่ยวก็ให้ลูกให้เต้ามาเกี่ยวซอยเด้อ อันเพิ่นมาเกี่ยวซอยบ่มีหยังนี่ มีแต่ปัจจัยที่สำคัญเท่านั้นนะคะ พี่น้อง บ่มีผู้ใดมาโตคนโลนดอกพี่น้อง มีแต่ส่งเงินมาให้พี่น้อง จังซั่นก็ยังพอมีกำลังใจอยู่ดีเนาะพี่น้อง ยังพอมีกำลังใจนะคะ ดีใจอยู่เดิ คันลูกเต้าส่งเงินมาให้ แม่นบ่มาโตคนบ่มาส่งเงินมาให้ก็ยังดีอันบ่พี่น้อง อย่างน้อยๆ ก็ยังมีส่วนช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ พี่น้อง ก็อยากให้เป็นจั่งซั้นสู่คู่สู่คนล่ะ อย่าถิ่มพ่อถิ่มแม่ยามทุกข์ยากลำบากพี่น้อง พุ้นน่ะเพิ่นมาหลกกล้าย่อนๆ อยู่ อยากไปเบิ่งบ่เขาเจ้าหลกกล้าพี่น้อง เพิ่นหลกจั่งใด ค่ะ ไปทางหนึ่งเพิ่นดำนาแล้วมื้อนั้น ซ้อเขียวไปทางหนองคายเขาเจ้าดำนาแตกวื่นๆ อยู่พี่น้อง เต็มไฮ่นาอยู่ เพิ่นดำคักดำแน่ ดำรับจ้างนี่พี่น้อง ลงเป็น 10 เป็น 20 คนพุ้นน่ะ ไฮ่นาไฮ่ใหญ่หลายน่ะ เป็นตามันคือหยัง คันผู้ใดเฮ็ดเป็นเนาะ ค่ะ คันผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นก็หัดเฮ็ดแหน่พี่น้อง อย่าให้มันเสียชาติเกิดเด้อพี่น้อง คนเฮา <laughs> เพิ่นพาเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาตั้งแต่พ่อแต่แม่เฮาเนาะ ค่ะ วิถีชีวิตคนเฮาต้องทำนาเป็นนะคะ อย่าขี้เกียจ อย่าขี้คร้าน เฮาก็ได้เฮ็ดเท่านั้นล่ะพี่น้อง ต่อไปสิมีคนเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาให้เฮากินบ่ คันบ่แม่นสมัยซุมื้อนี้เนาะ ค่ะ ต่อไปมีแต่รถจ้างกันอย่างเดียว ใช้แต่เงินแต่ทองค่ะพี่น้องค่ะ เอา จั่งใดก็สู้ไปเด้อคุณพ่อคุณแม่เอ้ย เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานตากแดดตากใน หน้าแหล่หน้าดำไปเบิดค่ะพี่น้อง เอา นี่ก็เป็นวิวธรรมชาติอีกทางด้านหนึ่งค่ะพี่น้อง ซ้อเขียวก็เห็นว่ามันงาม อยากพาพี่น้องมาหันใจหายคออยู่หม่องบรรยากาศโล่งๆ แน่เนาะค่ะ พบปะกับตัวเลขแนวทางของเลขสูตรสายลับค่ะพี่น้อง ซ้อเขียวจัดให้นะคะ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 67 นะคะพี่น้อง งวดนี้เพิ่นก็วิ่ง 4 มาล้านเปอร์เซ็นต์ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย วิ่ง 4 มาล้านเปอร์เซ็นต์ว่าซั่นพี่น้อง เอา ลองแคปหน้าจอแล้วก็พิจารณายามซ้อเขียวเว้าเด้อ คันจดบ่ทัน แคปบ่เป็นก็เตรียมสมุดปากกาขึ้นมาจดเอาพี่น้อง เพราะว่าซ้อเขียวทวนให้สองรอบอยู่นะคะพี่น้อง เห็นว่าซ้อเขียวก็เห็นอกเห็นใจพี่น้องเฮาสู่คู่สู่คนอยู่ดอกนะคะ คนเรามันไม่เหมือนกันนะคะพี่น้อง บ่คือกันนะคะ ความสามารถก็บ่คือกันนะคะ สำหรับการใส่ตัวเลขแนวทางเนาะ ค่ะ โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย มืดอือคือใกล้สิค่ำลงมาแล้วพี่น้อง ค่ำมาแลงมาค่ะ ซ้อเขียวก็จะพาพี่น้องย่างไปเรื่อยๆ ค่ะ เข้าบ้านเข้าซองต่ออยู่ไฮ่อยู่ท่ง หลายคลิปแล้วนะคะ ค่ะ นี่ผักติ้วพี่น้อง ผักติ้ว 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 มีเห็ดแล้ว ห้อยว่าเราก็เก็บไปใส่แกงเห็ดในเปียงละพี่น้อง เนี่ย พุ้นน่ะ ใบกะเพราก็ต้นท่วมหัวพุ้นน่ะพี่น้อง บ่แม่นธรรมดาเด้ ใบกะเพราเพิ่นก็ได้ พวงบักเขือบักแข้งเต็มอยู่ โอ้ยเนาะ ได้อันเห็ดแล้วก็เก็บผักติ้วซะเถาะ เห็นแล้วก็ได้ แฮงเด็ดแฮงแตกเด้อ แมงอันนี้ก็ได้ คันบ่เด็ดบ่แตกเด้อ เว้าไปซั่นละ อย่าฟ้าวเด็ดหลายๆ เดี๋ยวเบิ่งดูนี่ พี่น้อง ต้นน้อยๆ แน่ๆ เห็นบ่นี่ หน่วยเป็นตาแซ่บเนาะ พี่น้อง นี่ เห็นบ่ ปลูกขึ้นเองธรรมชาตินะคะ ไม่ได้ใส่ยงยาอะไรนะคะ พี่น้อง กล้าเพิ่นนี่นี่เป็นตามาโลกบ่ยามนั่นพี่น้อง โอ้ยเนาะ พุ้นน่ะ ใบกะเพราอากลากพี่น้อง ย่างหาหม่องสิไป บ่มีฮอดหม่องสิไปพี่น้อง กลับคืนทางเก่านะคะ เอา นี่ล่ะ คนเฮาพี่น้องเอ้ย อันใดก็บ่แน่บ่นอนนะคะ อะไรก็ไม่มีความสุขเท่ากับอยู่กับชีวิตบ้านนานะคะ เอา เดี๋ยวเฮาจั่งค่อยไปติดตามตัวเลขแนวทางเนาะพี่น้อง คุยกันไปให้ได้เวลาสะก่อนนะคะ เดี๋ยวซ้อเขียวจะพาไป อันนี้บ่แม่นหยัง นี่เครือก่อยนี่พี่น้อง เครือกลอยนะคะ นี่เครือก่อย นี่ ฮู้จักบ่ โอ้ อันเครือมันแหล่แหม เออ มันแหล่ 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 ค่ะ พี่น้อง ว้า พ่นหน่อยๆ จกว่ามันหลายแนวอยากแนวกินแล้วแท้พี่น้องเอ้ย ขยันเฮ็ดขยันทำ จั่งค่อยได้กินเด้พี่น้อง ซุมื้อนี้ปลูกไว้เพื่อการประหยัดเงินเนาะ ประหยัดงบประหยัดเงิน เอา เดี๋ยวเราไปติดตามตัวเลขแนวทางของเลขสูตรสายลับกันนะคะ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 67 นะคะ ซ้อเขียวจัดให้กับพี่น้องทุกท่านนะคะ มาบ่งวดนี้ไปตามกัน แล้วก็ไปลุ้นตัวเลขแนวทางกันค่ะ พี่น้อง ของเลขสูตรสายลับ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 67 กันได้เลยจ้า ค่ะพี่น้องคะ ก็มาสรุปตัวเลขแนวทางของเลขสูตรสายลับงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 67 นะคะ พี่น้อง วิ่ง 4 มาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ จับคู่เด่นให้ 42 45 47 49 นะคะ เด่นวงกลมสุดๆ ไปที่ 45 และ 47 นะคะ คู่รอง 34 เม็ดเดียวค่ะพี่น้อง เอา ก็ลองพิจารณาเบิ่ง แคปหน้าจอเบิ่ง ถ้าจะเล่นก็อย่าถิ่มจักโตเด้อ ตัดบ่ได้เด้ ต้องไปนำกันเบิดคู่โตค่ะพี่น้อง วันนี้ซ้อเขียวคิดว่ามันน่าจะมานะคะ เพราะว่าถ้ามาในลักษณะนี้นะคะ คู่รองมีตัวเดียวนี่จังซี่นะบ่ แตกค่ะพี่น้อง เห็นบ่งวดก่อนน่ะ คู่รอง 06 ออก 06 เสยนะคะพี่น้อง ออก 60 น่ะเห็นเห็นเลยนะคะ นี่จับคู่เด่นให้เลยนะคะ วิ่ง 4 มาล้านเปอร์เซ็นต์ จับคู่เด่นให้ 42 45 47 49 นะคะ แล้วก็คู่รอง 34 ค่ะพี่น้อง เม็ดเดียวโคโลค่ะพี่น้อง จดให้ทันเด้อ จดทันแล้วไปพี่น้อง ค่ะ ซ้อเขียวกะพยายามเฮ็ดให้พี่น้องฟังอย่างชัดเจนค่ะ ทวนให้อีกรอบหนึ่งนะคะ เป็นรอบมิดไนท์รอบพิเศษค่ะพี่น้อง เอาใจผู้เฒ่าเนาะ ผู้เพิ่นตาบ่ค่อยดี หูบ่ค่อยชัดนะคะ ตาฝ้าตาฟาง หูฟังบ่ชัดเนาะค่ะพี่น้อง เอา ซ้อเขียวจะทวนให้อีกรอบ เตรียมจดเลยค่ะพี่น้อง พ่อๆ แม่ๆ นั่นล่ะ เพิ่นจดบ่ทันเด้ โอ้ย อย่าเว้าไวหลายก็มีเนาะพี่น้อง ทวนให้อีกแหน่ อย่าฟ้าวอันเก็บไว้หลายว่าซั่นพี่น้องเพิ่นว่าเนาะ เอา สรุปตัวเลขแนวทางสายลับนะคะ เลขสูตรสายลับนะคะ บ่แม่นเซียนสายลับเด้ อันนี้เลขสูตรสายลับนะคะ 1 กรกฎาคม 67 วิ่ง 4 มาล้านเปอร์เซ็นต์ จับคู่เด่นให้ 42 45 47 49 วงกลมไปที่ 45 และ 47 นะคะ คู่รอง 34 ค่ะพี่น้อง จะเด่นหรือจะรองจะมายังไงก็สามารถแตกด้วยกันได้หมดนะคะ ถ้าเล่นห้ามตัดทิ้ง พิจารณาแคปหน้าจอใส่ให้หมดทุกตัวนะคะพี่น้อง ซ้อเขียวก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆ โชคดีมีชัยกันสุผู้สุคน ร่ำรวยเงินทอง เงินไหลกองทองไหลมา นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสนค่ะพี่น้อง อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าอายทำกินนะคะพี่น้อง สู้ชีวิตไปนำกันค่ะพี่น้องคะ แต่ละมื้อละวัน สู้ชีวิต สู้นะคะพี่น้อง ท้อได้แต่อย่าถอยค่ะพี่น้อง ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้า ซ้อเขียวอำลาพาจากเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ